สวัสดีครับ กระผมเป็นนักศึกษาวิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าชดเชย ในวิชาของกฎหมายแรงงานนะครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับ กระผมนายประพัฒน์ภูมิ คำกรฤาชา สาขาวิชาช่างยนต์ ปวช.3 และนายปธานิน ธนะกลม สาขาช่างยนต์ ปวช.3 ครับ นำเสนออาจารย์รินดา ประกอบบุญ อาจารย์ประจำสาขาวิชาพื้นฐานประยุกต์ครับ ขอบเขตเนื้อหา ค่าจ้าง ค่าจ้างทำงานวันหยุด การทำงานล่วงเวลา ค่าชดเชย เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ค่าจ้าง ค่าจ้างหมายความว่าเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันจ่ายเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามสัญญาจ้าง สำหรับระยะเวลาการทำงานปกติเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือระยะเวลาอื่น หรือจ่ายให้โดยจำนวนตามผลงานที่ลูกจ้างทำได้ในเวลาปกติของวันทำงาน และให้ความหมายรวมถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างในวันหยุดและวันที่ลูกจ้างมิได้ทำงาน แต่ลูกจ้างมีสิทธิได้รับตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนี้ด้วย 1 คำว่า ค่าจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนี้หมายถึงเงินเท่านั้น ซึ่งต่างกับค่าตอบแทนการจ้างแรงงานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช้คำว่า สินจ้าง ซึ่งสินจ้างนี้อาจเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นก็ได้ คำพิพากษาศาลฎีกา ค่ารถยนต์และค่าน้ำมัน นายจ้างมิได้จ่ายให้แก่ลูกจ้างทุกคน แม้จะจ่ายเงินดังกล่าวเป็นจำนวนคงที่แน่นอนทุกเดือน แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นสวัสดิการด้านคมนาคมแก่ลูกจ้างให้ได้รับความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ และให้มีความเหมาะสมแก่การดำรงตำแหน่งระดับสูง หาได้มีวัตถุประสงค์ในการจ่ายเพื่อตอบแทนการทำงานโดยตรงแต่อย่างใด ซึ่งมิใช่ค่าจ้างพระราชบัญญัติคุ้มครองกฎหมายแรงงาน พ.ศ. 2541 มาตรา 5 ค่าจ้างวันหยุด นอกจากค่าจ้างในวันทำงานปกติทั่วๆไปแล้ว ยังมีค่าจ้างในวันหยุด และค่าจ้างในการทำงานล่วงเวลาอีกด้วย ในเรื่องของวันหยุดได้ศึกษามาแล้วว่ามี 3 ประเภท คือ วันหยุดประจำสัปดาห์ วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปี การทำงานวันหยุดย่อมเป็นการเร่งด่วน หรือเป็นงานที่ต้องติดต่อกันไปหากจะเกิดความเสียหายต่อธุรกิจ โดยต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้าง โอกาสที่นายจ้างจะให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดส่วนใหญ่จะเป็น วันหยุดประจำสัปดาห์ และวันหยุดตามประเพณี เมื่อลูกจ้างข้างทำงานวันหยุด คือทำงานเวลาปกติของเวลาทำงาน แต่วันนั้นเป็นวันหยุดของคำสั่งของนายจ้างตามนายจ้างต้องยอมจ่ายค่าจ้างเรียกว่า ค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งกฎหมายความว่า ค่าจ้างในวันหยุด คือเงินที่นายจ้างให้แก่ลูกจ้างเป็นการตอบแทนการทำงานในวันหยุด และในกรณีนายจ้างให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างทำงานในวันหยุดได้แก่ลูกจ้างอัตราที่กฎหมายกำหนดแบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ 1 สำหรับลูกจ้างที่มีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันหยุด กรณีลูกจ้างมีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันหยุดแล้วให้เพิ่มขึ้นจากปกติอีกไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงาน ตามจำนวนชั่วโมงที่หรือไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าของอัตราจ้างต่อหน่วยในการทำงานต่อวัน ตามจำนวนผลงานที่ทำได้
สำหรับลูกจ้างไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างวันหยุด กรณีลูกจ้างไม่มีสิทธิได้รับค่าจ้างทำงานในวันหยุด ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างไม่น้อยกว่าสองเท่าของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามชั่วโมงที่ทำหรือไม่น้อยกว่าสองเท่าของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงานต่อวันตามจำนวนผลงานที่ทำได้ การทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าทำโอที หมายความว่าการทำงานนอกหรือเกินกว่าเวลาทำงานปกติ หรือเกินชั่วโมงทำงานในแต่ละวันที่นายจ้างลูกจ้างตกลงกัน การทำงานล่วงเวลามีได้ทั้งวันทำงานปกติและเวลาในวันหยุด การทำงานล่วงเวลานายจ้างและลูกจ้างจะต้องตกลงกันและต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างทุกครั้ง นี่หมดยัง เชี่ย ค่าจ้างทำงานล่วงเวลา 1 ค่าล่วงเวลาในวันทำงานปกติ การทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติ คือการทำงานระยะเวลาที่ลูกจ้างเลิกจากการทำงานในเวลาปกติที่ทำอยู่ขณะนั้น และให้เริ่มทำงานต่อไป ระยะที่ทำต่อนี้เรียกว่าทำงานล่วงเวลา นายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างผิดไปจากเดิมเรียกว่าค่าล่วงเวลาให้แก่ลูกจ้างในอัตราไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครึ่งของอัตราค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงานตามจำนวนชั่วโมงที่ทำ หรือไม่น้อยกว่าหนึ่งเท่าครั้งของอัตราค่าจ้างต่อหน่วยในวันทำงาน ตามจำนวนผลงานที่ทำได้สำหรับลูกจ้างซึ่งได้รับค่าจ้างตามผลงานที่คำนวณเงินเป็นหน่วย 2 ค่าล่วงเวลาในวันหยุด การทำงานในวันธรรมดาเราเรียกว่าวันเวลาทำงานปกติ แต่ถ้าวันใดตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ โดยทั่วไปจะกำหนดวันอาทิตย์ เว้นบางอาชีพอาจกำหนดเป็นวันอื่น วันหยุดตามประเพณีและวันหยุดพักผ่อนประจำปี เราเรียกวันเหล่านี้ว่าวันหยุด ตามที่ศึกษามาแล้ว เมื่อนายจ้างมีงานเร่งด่วนหรืองานต้องทำต่อเนื่อง นายจ้างต้องทำความตกลงกับลูกจ้างว่าขอให้มาทำงานในวันหยุด เวลาการทำงานในวันหยุด ก็คือเวลาทำงานปกติระหว่างเวลา 8 โมง ถึง 5 โมงเย็นนั่นเอง ลูกจ้างจะได้รับค่าจ้างตามอัตราการทำงานวันหยุดตามที่ศึกษามาแล้ว ค่าชดเชย อนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ กำหนดเกี่ยวกับการเลิกจ้างไว้ดังนี้ 1 ห้ามนายจ้างเลิกจ้างลูกข้างโดยปราศจากเหตุผลอันสมควรที่เกี่ยวข้องกับความสามารถหรือพฤติกรรมของลูกจ้าง 2 ลูกจ้างจะต้องได้รับการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนการเลิกจ้างหรือได้รับค่าชดเชยหรือการชดเชยแบบอื่นๆ เว้นแต่ลูกจ้างจะกระทำความผิดอย่างร้ายแรง 3 ในกรณีที่มีการเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรม หากนายจ้างไม่สามารถรับลูกจ้างกลับเข้าทำงานได้ ลูกจ้างต้องได้รับเงินชดเชยอย่างเพียงพอ ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จึงได้กำหนดให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างซึ่งเลิกจ้าง ได้แก่การกระทำที่เข้าลักษณะดังนี้ 1 การที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อไปและไม่จ่ายค่าจ้างให้ 2 ทั้งจากสิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่นใดในกรณีที่นายจ้างไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไป พวกกระผมขอขอบคุณครับ